ถามถึงกิจกรรมในวันนี้ก่อนเลยครับยังไงฮะกับช้างโคบูครับ
ครับก็เป็นรอบ final ครับของช้างคลับแชมเปี้ยนชิพครับที่สนับสนุนโดยช้างคลับคูคลับครับผมก็มารวมทั้ง4ภาคครับที่มาแข่งขันกันครับก็รอบสุดท้ายแล้ว
อืม ใช่
แล้วก็ผู้ชนะก็เข้าไปได้ไปตีที่ไหหนานครับ
ใช่
จากการได้ลงตีคู่กันเป็นไงบ้างฮะเฟ
ผมกับวินนะครับ
กับวินนะ
เมื่อกี้ผมได้มีถามวินไปแล้วครับว่าวินพี่ขอโทษนะถ้าวันนี้พี่ตีไม่ดีวินก็หันมาบอกผมว่า งั้นผมขอเปลี่ยนคู่ได้ไหมครับ เฮ้ยแต่ว่าวินเดี๋ยวผมให้วินแบกครับวันนี้เขาบอกว่าเขาคือเยาวชนเก่าปะ
ไม่ไม่ครับก็คือตอนเด็กเนี่ยผมตีบ่อยเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าพอโตก็แบบเริ่มไม่ค่อยได้ตีแล้วเหมือนกัน
แต่ผมก็ยังสบายใจอยู่ครับรอบที่แล้วตีคู่พี่เจมา
ไปช่วยกันช่วยกัน
รอบนี้ตีคู่วินมีคนแบกทั้งคู่ครับสบายใจ
วินเป็นไงบ้าง
ครับ
พี่เขายกภาระให้เราแล้ว
ก็แอบไปซ้อมมาเหมือนกันครับผมก็ดีใจครับที่วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมกับช้างโคบรูคูคัพนะครับผมก็ เป็นกีฬาที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วครับผมก็เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เป็นไง
ให้เขาดูว่าเราซ้อมมาหนักแค่ไหน
ก็ดูมือผมได้เลย
ว้าวโอ้
นี่เพื่อภารกิจนี้เลยเหรอมือเนี้ย
ใช่เพื่อนนี้เลยพอง
มาเจมากับพาย
ครับ ต้องบอกว่าเป็นการแข่งกอล์ฟที่
คู่กันอีกคู่เรา
cool ที่สุดนะครับตั้งแต่เคยจัดมานะครับเพราะว่า
เฮ้ยหูย
cool จริงเพราะเราเคยไปรอบที่เป็น qualify ด้วย
ใช่ครับสนุก
แล้วเราเห็นคนที่เขามาเนี่ยแล้วเขาแบบจริงจังกันทุกคนแล้วไม่ที่สำคัญคือมันเราได้เล่นกอล์ฟกับคนที่เราไม่ค่อยได้เล่นปกติอย่างผมเนี่ย
ครับ
ไม่เคยคิดเลยว่าเราจะได้มีโอกาสได้เล่นกับน้องแล้วพอ
ครับ
เราได้ร่วมรายการนี้น้องเขาก็แบบซ้อมเต็มที่มากๆแล้วยิ่งเนี่ยคะแนนของเรามีผลกับภาคของเราด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยตั้งใจอย่างเต็มที่เลยครับ
อืม อืม
คิดว่าเป็นมือใหม่ที่สุดในผู้เข้าแข่งขันทุกคนเลยค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าตั้งใจมากอยากตีให้ดีๆ ซึ่งเวลาไปตีเนี่ย พอตีได้ลูกดีๆ แล้วมันก็ฟินเนาะมันก็จะมีความรู้สึกแบบเป็นความรู้สึกที่ดีมากก็วันนี้ก็จะตั้งใจเต็มที่ค่ะ
อืมใช่
แต่ว่าก็สนุกสนานแน่นอน
สนุกฮามาก
ต้องการแค่ลูกเดียวที่ดีเท่านั้นแหละครับ
ฮามากวันนี้ตีกอล์ฟฮามากเวลาตีไม่ได้ก็คือแบบเริ่มเต้นแล้วเริ่มเต้นแล้วแบบ
แต่ไม่หงุดหงิดไม่หงุดหงิด
ผ่อนคลายไม่หงุดหงิดไม่หงุดหงิดเลยครับชิลๆมากๆ
เฟยมั่นใจไหมคะแนนของพวกเราจะชนะภาคอื่นๆทั้งสี่ภาค
โหของภาคกลางเนี่ยผมเป็นตัวแทนภาคกลางคือผมค่อนข้างมั่นใจว่า
ครับ
ผมก็ได้ระดับหนึ่งเลยเพราะผมก็ซ้อมหนักประมาณหนึ่งเหมือนกันจากรอบที่แล้วเนี่ยผมว่าผมโอเคแล้วรอบนี้ผมเก่งกว่าเดิมแน่นอน
วินจะช่วยพี่เขาทำคะแนนเพิ่มขึ้นไหมฮะ
เบาก็ได้เบาเบา
ก็เต็มที่ครับเต็มที่ครับจริงๆผมยังไม่เคยตีกับพี่เฟยเลยใช่เดี๋ยวเลยลองดูครับว่าเป็นไงใช่
ใช่ยังไม่เคยตี
พี่เจมส์เหรอลูก
มั่นใจครับคือต้องบอกว่าภาคของเราเป็นตัวแทนภาคอีสานคือทุกคนที่เข้ามาเนี่ยคือผ่านการคัดมาแล้วทุกคนน่ะเก่งแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนฝีมือแน่นอนส่วนเราสองคนเนี่ยก็คือออกไปเล่นให้สนุกที่สุดแล้วก็คะแนนน่ะกอล์ฟอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นทุกคนควรจะแบบเต็มที่แล้วก็มั่นใจไว้ก่อนก็พอแล้วครับ
เฟยเจมาแล้วก็พายจะมีโอกาสไปตีที่สนามไหหนาน
ใช่เรามีโอกาสไปต่อด้วย
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ไปครับต้องไปแน่นอนครับผมมั่นใจว่าเราต้องไปครับนี่
ใช่ คือวันนี้เรามี50คู่ใช่ไหมครับ6 คู่ของวันนี้จะได้ไปกับพวกเราตรงนั้นซึ่งมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น
ใช่ ครับ
adventure ที่ดีมากได้ไปเที่ยวด้วย
ใช่
แล้วเราก็คือ
ได้ไปตี
ได้ไปตีสนามที่เราไม่เคยตีซึ่งประสบการณ์แบบนี้มันไม่ได้มีได้บ่อยๆครับ
คือมันเป็นสนามที่เป็น
ติด
2สนามที่ติด top 3ของจีน
อืม
แล้วก็เป็นติดใน top 20ของโลกที่สวยที่สุดเพราะฉะนั้นคือถ้าเราอยู่เองอ่ะเราไปเที่ยวเองเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ไปตีครับแต่ว่าพอไปกับช้างก็
ใช่ใช่ ใช่ครับ เราได้ไปกับเพื่อนเราด้วย
ใช่
ใช่ครับ
สนุกแน่นอนครับอยากไปครับ
พาวินไปด้วยไหม
วินไปไหมครับ
อยากไปอ่ะ
เอ้ย
พาผมไปด้วยสิ
เอ้ยเดี๋ยวดูฝีมือวินวันนี้ก่อนแล้วค่อยคิดอีกที
โอ้โห
โอ้ เราผ่านไหม
บอกให้เขาแบกเลย
อ๋อโทษ
สุดยอดสุดยอด
เราเตรียมตัวกันยังไงฮะกับการที่จะต้องไป
ที่แน่ๆผมต้องพกแก้วของช้างโคโบคูขับไปครับ
อ่า
ถ้าไม่พกแก้วไปผมคิดว่าผมตีไม่ได้ครับผม
เก้าอี้ด้วยไหมครับเก้าอี้ด้วยไหม
แล้วก็อะไรนะ อุปกรณ์ทุกอย่างผมต้องพร้อมครับ lookbook ผมต้องพร้อมสำหรับการไปตีเพราะว่าช่วง November จะหนาวๆนิดนึงเดี๋ยวรอดู
ครับ
lookbook ได้เลยนี
อืม่ใช่
เจมากับพายแหละครับเตรียมตัวกันยังไงเราสองคน
หนูน่าจะต้องซ้อมให้เยอะขึ้นค่ะเพื่อความจริงจังที่มากขึ้นแล้วก็ความเก่งของเราก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยให้เท่าพี่ๆทุกคน
คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้มีใครสอนเขาคือผมอาสาสอนเขาเองไม่มีโปรซึ่งถามว่าจริงๆทุกคนก็ควรจะมีโปรแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่เราสองคนจะได้แบบร่วมด้วยกันเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนใครที่แบบอยากจะมาตีกอล์ฟเนี่ยก็คือพาเพื่อนพาพ่อแม่พาแฟนพาอะไรอย่างนี้มาตีกอล์ฟได้เลยครับผม
เออ
โปรคนนี้เป็นไงบ้างครับพาย
เป็นโปร
เอาละเอาละเอาละ
ทำไมดูกลัวเป็นโปรที่ดีมากใจดีมากเลยค่ะแบบว่า
ไม่ดุ
ไม่ดุไม่ดุไม่ดุค่ะไม่ดุ
โอเค
ไม่โดนลูกศิษย์ดุ
เออ
บางทีจำที่จำใช้มากเราก็จะแบบโอ๊ยอย่างนี้นิดนึงแต่ว่าไม่ค่ะไม่ดุเลยแล้วก็ใจเย็นกับเรามากเพราะว่าคือกอล์ฟเนี่ยสำหรับพายว่ามันเป็นกีฬาที่ยากมากๆยากกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ตั้งใจสอน
ขอบคุณที่ให้ที่มีโอกาสไม่
เราไปเลยไหม
ต้องขอบคุณ
เราต้องอยู่ไหม
อ๋อครับ
ต้องขอบคุณช้างโคบูคูขับที่ให้โอกาสผมได้มาวันนี้
อ๋อ อ๋อ
ขอบคุณด้วยฮะขอบคุณ
ครับผม
ทำให้เราได้มาตีด้วยกัน
ด้วยฮะ
อ๋อ
ด้วยไม่งั้นเรา
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ไม่มีโอกาสได้มาเล่นกอล์ฟด้วยกัน
แม่เกือบ
แต่ผมก็อยากไปจีนอยู่นะ
ไปไหมไปไหมโอเคโอเค
เฮ้ยไปดิ โอเคโอเคโอเค
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากสำหรับคนที่ชื่นชอบกีฬากอล์ฟหน่อยฮะ
อ่ะ
อ่ะก็ฝากด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะสำหรับใครที่ ไม่ได้มาร่วมการแข่งขันในปีนี้นะครับปีหน้าคิดว่ามีอีกแน่นอน่
อืม ใช
นะครับผมแล้วก็กีฬากอล์ฟเนี่ยอยากให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะผมว่ามันเป็นการฝึกสมาธิที่ดีฝึกความอดทนที่ดีเพราะว่าถ้าใจร้อนมันตีไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมก็ฝากด้วยครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ